คุณไม่ต้องทุกข์ทรมานใจอีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ10 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม10 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The World พลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู6ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก1ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุไฟคนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนจริงใจเป็นคนเรียบง่ายมองโลกในแง่ดีรักครอบครัวครอบครัวมีความสำคัญสำหรับคุณมากๆแต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่รบกวนหัวใจนะคะทุกข์ท้อเป็นกังวลทรมานเหน็ดเหนื่อยหมดแรงหมดกำลังใจก็ได้นะคะเรามาดูกันว่าตอนนี้คุณกำลังทุกข์แล้วก็ทรมานใจในเรื่องอะไรนะคะเรื่องราวที่คุณกำลังทุกข์ใจทรมานใจเป็นเรื่องอะไรนะคะ การทะเลาะนะคะปัญหาอุปสรรคคนใกล้ตัวคนรอบตัวนะคะ ความก้าวหน้าการประสบความสำเร็จนะคะ การคิดการทบทวนการตัดสินใจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเงินด้วยก็ได้นะคะความอบอุ่นความมั่นคง The Hierophant ความเรียบเรื่อยนะคะชีวิตที่เรียบง่ายบางครั้งอาจจะเรียบง่ายจนจืดชืดไหมหรือว่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะทั้งคิงถือถ้วยแล้วก็ The Hierophant เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณแล้วค่อนข้างจะจิตใจดีแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีความเรื่อยๆเอื่อยๆนิดนึงนั่นเองนะคะ หากว่าสิ่งที่คุณกำลังทุกข์ทรมานใจนะคะเกี่ยวกับคนรักความรักความรักที่จืดชืดความรักที่เรียบง่ายคนที่คุณรักมีอายุเยอะกว่าคุณเป็นความคิดเห็นเป็นความแตกต่างของช่วงวัยมองต่างมุมนะคะรักต่างวัยมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมีปัญหามีประเด็นมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตที่แตกต่างกันนะคะเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมคุณไม่ต้องทุกข์หรือว่าทรมานใจอีกต่อไปนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดทนะคะการจบสิ้นนะคะ2ถ้วยความรักคู่รักนะคะคนที่ศีลเสมอกันนะคะ ความหวงแหน ความรักหนึ่งเดียวนะคะ ใจดวงเดียวกันนะคะ ความทุกข์ ความท้อ ความเศร้า ความเป็นกังวล เครียดเอง คิดเอง กังวลไปเองนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ หรือว่าสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น หากว่าตอนนี้สิ่งที่คุณเครียดเป็นกังวลว้าวุ่นใจนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่คุณรัก รักต่างวัย เขามีอายุเยอะกว่าคุณ มีมุมมองในความรักที่แตกต่างกัน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเครียดเกี่ยวกับความรักที่เขามีให้กับคุณ ความสำคัญของคุณในหัวใจของเขาก็ได้นะคะ มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับเขา อาจจะเป็นการมองต่างมุมแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ แต่สถานการณ์ต่อจากนี้คุณไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทรมานใจอีกต่อไป เพราะปัญหาที่คุณได้พบเจอก่อนหน้านี้ หรือว่าปัญหาที่ทำให้คุณเครียดกังวลว้าวุ่นใจเป็นทุกข์ใจก่อนหน้านี้ บางทีอาจจะเป็นการเข้าใจกันผิดไปเองนั่นเองนะคะ เครียดเองคิดเองตัดสินใจเองทุกข์ท้อใจไปเองนะคะความทุกข์ใจของคุณกำลังจะได้รับการคลี่คลายนะคะ ปัญหาประเด็นกำลังจะจบสิ้นไปพลังงานของเดทเป็นการจบสิ้นแล้วก็การรีฟอร์มกลับมาใหม่ เกิดใหม่นะคะ เริ่มต้นกันใหม่นั่นเอง เรียนรู้ปรับใจแก้ไขกันไปในสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน หากตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนที่คุณรักเขาดูเฉยชาเฉยเมย ความรักดูจืดชืดนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้รักคุณเหมือนกับที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ความรู้สึกนั่นเองที่กำลังจะได้รับการคลี่คลายแล้วก็เคลียร์ใจนะคะ ความรักที่มีต่อกันยังคงอยู่ แต่ว่าปัญหาที่มีในใจจะได้รับการเคลียร์นะคะ